ส่วนทางด้านนี้ก็เป็น สถานีหอยสถานีหอยสถานีหอยหอยแมงภู่
กระทะเขาก่อน
ดูกระทะ
โอ้โห
หอยเราจะสดทุกวันลูก
ครับผม
ตัวใหญ่มากเนี่ย
ตัวใหญ่มาก มาสองคนแต่ว่าหอยทอดมา4 จาน
อันนี้นุ่มนะคะ
อันนี้
จะเป็นนุ่ม
หอยทอดแบบนุ่ม
นุ่มนุ่มเจ้าค่ะอันนี้โบราณเจ้าค่ะ
อันนี้ แบบโบราณ
ค่ะอันนี้เกาเหลาเจ้าค่ะไม่คือไม่มีแป้ง
หอยทอดเกาเหลาไม่ได้มีเฉพาะก๋วยเตี๋ยวนะ
แปลว่าอะไรไม่มีอะไร
คือไม่มีแป้งค่ะไม่มีแป้งมาเป็นหอยกับไข่
อ๋อ
อ๋อเหรอเป็นเกาเหลาแล้วนี่ฮะ
คือเกาเหลา เจ้าค่ะอันนั้นกรอบค่ะ
แบบกรอบ
ค่ะ
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวลองชิมทั้งหมดเลยนะเอาแบบเกาเหลาก่อนเนาะ คำว่าไม่มีแป้ง
ทานช้านี่เย็นไปไหมคะ ไม่มีแป้งคือหอย
ไม่ช้านะ
หอยเกาเหลาไม่มีแป้ง
เนี่ย
อ๋อ
นึกว่าไม่มีเส้นเนาะถ้าเกาเหลาก๋วยเตี๋ยวคือไม่มีเส้น
อืม
เออแต่นี่เกาเหลาไม่มีแป้ง
อ๋อ เฮ้ยอร่อยอันนี้ได้แบบเนื้อเลยเนาะ
เจ้าค่ะ
หอย ไข่กับหอยนี่เต็มๆเลยไข่กับหอยนี่เต็มๆเลย
อ่า อ่า
ไข่กับหอยนี่เต็มๆเลย
อ่า
มาคู่กันเลย
อยู่ติดกันเลยค่ะอยู่ติดกันเลย
ไข่กับหอยติดกัน
ค่ะค่ะหอยกับไข่ติดกันค่ะ
แยกกันไม่ได้
ไม่ได้ค่ะต้องอยู่ติดกันเลยค่ะ
หอยทอดนะต้องมีไข่หอยติดกัน
ค่ะหอยกับไข่อยู่
ถ้าไม่ติดไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ เวลามันไปถึงเจอหอยปุ๊บก็ต้องไข่ก็ต้องตามไปด้วยค่ะ
ไข่ต้องตามเลย
ค่ะ
ให้ดูหน้าเจ๊น้อยเวลาแกพูดถึงไข่กับหอยนะหน้าแกไปมากเลยนะคะ
นะฮะ ที่พูดทั้งหมดนี่เรื่องของหอยทอดนะ
อ่า อ่าเออเห็นไหมเห็นไหม
หอยทอด
ค่ะ
อร่อยจริง
ค่ะ
อันนี้แบบเกาเหลานะท่านผู้ชมฮะอันนี้แบ
ค่ะ อันนี้นุ่มค่ะนุ่มค่ะนุ่ม
บนุ่ม
นุ่มนุ่มนี่คือจะตัดขาดนะคะ ค่ะ อันนี้แป้ง เวลาไปถึงนะคะพอเจอหอยปุ๊บแป้งนุ่มๆก็จะตามไปเลยค่ะแบบของนุ่มๆก็จะไปชนหอยเลยค่ะ ค่ะ
นุ่ม
อ่าอ่าอ่า
มีอีกอย่างหนึ่งเจ๊น้อยบอกว่าใครที่มาร้านนี้
ไม่อิ่ม
สมมติว่าทานไม่อิ่ม
เติมได้ค่ะ
เขาเติมได้
จริงเหรอ
เจ้าค่ะจริงค่ะจริงจริงค่ะ
เป็น refill อย่างนั้นเลยเหรอ
ทำมานานแล้วค่ะ
คุณแม่ยืนยันบอกเติมได้
ใช่ค่ะเติมได้
แล้ว แล้วไม่คิดตังค์ด้วย
แล้วเขาชมกันนี่มาจากสิงห์บุรีนะคุณแม่มาจากสิงห์บุรีก็ชมกันบอกว่าทำไมแม่ค้าแบบว่า ใจดีจัง
จ้ะทำอย่างนี้มานานแล้วค่ะก่อนโควิดอีก
เหรอ
อ
ค่ะ
อุ้ย
ืม
แล้วเนี่ยถ้าคุณหมอจัด
สิงห์บุรีมันกว้างบอกสิงห์บุรีมาจากบางพุทรา
มาจากบางพุทราเมืองสิงห์บุรีมาไกลขนาดเนี้ย
เจ้าค่ะ
แสดงว่าเขาติดชาติติดรสชาติมากเลย
ขอบคุณ
เคยกินใช่ไหมคุณแม่เคยมาทาน
เคยมา
มาหลายหนแล้ว
มาหลายหน
ทำไมต้องแถมให้
คือ
เติมฟรี
เมื่อก่อนเนี่ยมันมีโควิดไงเพราะเห็นเขาทานกันแบบ
ไม่อิ่ม
เศรษฐกิจมันยิ่งมันซบลงอ่ะมันแย่ลงแต่เรายังมีกำลังเราก็เลยโอเคอ่ะถ้าเขาไม่อิ่มให้เขาเติมดีกว่าเจ้าค่ะก็เลยเป็นที่มาเนี่ยเราก็เลยบอกว่าให้เราทำให้เขาอ่ะแล้วเราภูมิใจ
โอ้ยสุดยอดเลย
อยู่ถนน ตำบลท่าฉลอมนะคะถนนสุทธิวาทวิถีค่ะ ด้านหน้าจะเป็นถนนถวายมี street art ทั้งตั้งแต่ตลอดสายตั้งแต่วัดแหลมจนถึงวัดช่องลม
ครับผม
ค่ะแต่ด้านนี้เป็นถนนหลังคือถนนสุทธิวาทวิถีค่ะแต่จะเอาทะลุออกไปถนนถวายได้เข้ามาปุ๊บจับจุดเป็นท่าฉลอมเลยเจ๊น้อยหอยทอดท่าฉลอม
ตามหลักกินเขาต้องเขาไม่ได้จิ้มใช่ไหมเขาเทเลยใช่ไหม
พอแล้วแต่ชอบมันเยอะไป
อันนี้แบบกรอบ
ได้เจ้าค่ะ
อันนี้แบบเขาเรียกว่าแบบโบราณ อันนี้แบบโบราณนะฮะโบราณปั๊บ แป้งนุ่ม อันนี้แบบนุ่ม อันนี้คือแบบนุ่มนะฮะ ส่วนอันนี้แบบเกาเหลา ก็คือไม่มีแป้งเลย เป็นหอยทอดหอยไข่ล้วนๆเลย แล้วก็ พวก ผัก
วนภูมิใจที่ได้แฟนเป็นอรหันต์ที่บ้าวมหาสิผ้าไตบันไดนิพพานย้อนบทเรียนตั้ง10 พรรษาสึกออกมาปรับโตบ่ทันอย่าน้อยใจเลยบางอ่อนอายจะสวดชินบัญชรกล่อมให้น้องนอนเหมือนอยู่ในวิมาน